ก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการปรับภาพในเกมให้ ดูง่ายให้เล่นไม่แหลก สำหรับคนที่คอมไม่ลื่นหรือคอมลื่นแล้วอยากให้ภาพในเกมมันดูง่ายขึ้นเล่นง่ายฮะ อาจจะช่วยมาได้ในระดับหนึ่งช่วยได้มากช่วยได้น้อยก็แล้วแต่คนนะครับขั้นตอนแรกเข้าเกมมาครับผมจะไปแบบเร็วๆนะ ขั้นตอนที่สองก็ option ครับ นี่ ตอนแรกมันอาจจะเป็น low medium high ultra แล้วแต่คอมครับแล้วแต่คน ก็ให้ปรับมาเป็น custom ครับ แล้วก็ <coughs> anti-aliasing เป็น no นะครับ S S O เป็น off นะครับ ตัวนี้จำเป็นมาก ถ้าใครคอมไม่แรง อันนี้อย่าลืมปิดเป็น off นะครับ ถ้าเล็งไปไกลๆเนี่ย จะรู้เลย ถ้าคนใช้ snipe แล้วเล็งไปไกลปรับอันนี้เป็น high ฮะ มันจะมีอาการ เอฟ พี เอส ตก อย่างแน่นอน แล้วก็ VSync อันนี้ no ไปนะครับ เพื่อให้ มันไม่ได้ล็อกอยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ จะได้ลื่นกว่านั้น Texture ก็เป็น low ไปนะครับ Lighting Quality แนะนำว่าให้ปรับเป็น high นะครับ อันนี้ควรจะปรับเป็น high เพราะว่าในเวลาตอนกลางคืนเนี่ย แสงจากดวงจันทร์เนี่ย มันจะกระทบกับพื้นนะครับ มันจะส่งให้มีแบบแสงสะท้อนจากพื้น เวลาเราอยู่กลางคืนเราอาจจะไม่ต้องใส่ night ก็จะมองเห็นคนได้ มันช่วยได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าแบบเป็น high ก็ Shadow Quality แนะนำว่าปิดนะครับ กิน F กินสเปคมากอันนี้ Post Process ก็เป็น low ไป Terrain Quality low Mesh Detail อันนี้ควรจะให้เป็น low นะครับ ถ้า medium high ultra มันจะเป็น มันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียมันมีถึง high มันจะมีหญ้าขึ้นมาเยอะนะครับ แต่ก็ได้ความสวยงามนะครับ อันนี้แล้วแต่คนนะ Environment Quality ก็เป็น low ไปนะครับ Fast Load ก็ yes ไป Disable Item Physics ก็อันนี้แล้วแต่คนนะผม no ไป Headshot Sound มีเสียงเวลายิง Headshot นะ ก็มีไป อ่า เนี่ย อันนี้ก็ Stream Mode ไม่เกี่ยวนะครับ ก็ ประมาณนี้ อันนี้ก็เพิ่มแสงครับ Brightness ผมเล่นสุดไปเลย ก็พอปรับปุ๊บเสร็จแล้ว ตามนี้นะครับ apply ไป ปุ๊บ โอเค apply ปุ๊บแล้วนะครับ เราจะเข้าไปในเกมให้ดู โอเคครับ เราก็กลับมาต่อกันในเกมเลย นี่ก็เช้าพอดีก็เยี่ยมเลยครับ เห็นไหมว่าภาพมันจะดู ไม่ได้สวยนะ แต่คือมันจะมองอะไรได้ง่ายมากครับ ถ้ามีคนเนี่ย เนี่ยหญ้ามันจะน้อยครับ นี่คือน้อยมากนะ น้อยที่สุดละ บ้านเมืองก็ไม่ค่อยมีเงา มีนู่นมีนี่ เอฟ พี เอส ดูมุมซ้ายบนครับ นี่ตรงนี้นะครับ ทะลุสองร้อยครับ อืม มันตันสองร้อยมั้ง ถ้าไม่ผิด ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้า นี่คือแบบลื่นปื๊ดเลยครับ นี่สบาย เล่นง่ายครับ ภาพก็อาจจะไม่สวยมากแต่เหมาะสำหรับการ PVP โอเค รู้จะหยิบมาทำไมเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองเป็น high ให้คุณดูแล้วกัน high แม่งเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มาลองดูว่าว่า จากร้อยว่ายืนพื้นร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห ดู นี่คือ high ครับ ภาพแม่งอลังการอะ ดูดิ สวยนะ สวยมากเลย แต่ดูสิ่งที่คุณได้มา อะไรเนี่ย อย่ายิงได้ไหม สิ่งที่คุณได้มาก็คือ หญ้าที่มหาศาลมาก โอ้ ไปถึงนู่น นู่น เงาที่มีเนี่ยฮะ เงาตามต้นไม้ ตามนู่นตามนี่ อ่ะ เอฟ พี เอส ดู เหลือเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ ครับ หายไปเยอะนะ นี่ขนาดเมืองเล็ก ถ้าเข้าเมืองใหญ่ก็ไม่ต้องพูดถึงฮะ หายไปเยอะเลย ถ้าเข้าเมืองใหญ่นี่แบบ จะหายไปเยอะมาก มีคน ก็ทำอะไรกันไม่รู้ครับตรงนั้น สามหนุ่มครับ แล้วก็มีคนหนึ่งกำลังยิงไป <laughs> เราจะปล่อยให้เขาไปนะ ช่างแม่งเขา เอามารีวิวนะครับ เอ้ยมาสอน ก็ประมาณนี้ครับ เนี่ย เงาตามอะไรบาบาบา ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับ ก็ใครอยากได้อยากลองดูก็ลองไปทำตามครับ น่าจะมีคนทำได้เยอะแหละ มีสอนมาแล้ว แต่ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วย ถ้าชอบใจก็คลิปผมจะลงคลิปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัว คลิปมา คลิปมาแน่นอนครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ